ตลาดนัดหนังเพราะภาพยนตร์มีมากกว่าความบันเทิง สวัสดีครับสวัสดีผู้ชมผู้ฟังทุกท่านยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ตลาดนัดหนังคลิปนี้มาอยู่ซีรีส์แนว dark มืดๆมนๆอย่างเหลี่ยมมายามรณะ หลังจากที่อาจินจัดการซองฮีได้แล้วก็เอาเรื่องราวไปเล่าให้แม่ฟังเล่าให้แม่ฟังด้วยรอยยิ้มเล่าความจริงให้ฟังตั้งแต่ต้นจนจบว่าเธอรู้ว่าพ่อของซองฮีเป็นชู้ครูประจำชั้นมาสักพักหนึ่งแล้วโดยที่ครูประจำชั้นเองก็กำลังจะแต่งงานกับครูศิลปะเธอก็เลยหาข้ออ้างต่างๆนานาเพื่อที่จะไปหยั่งเชิงครูสอนศิลปะแล้วมันก็เป็นจังหวะที่ซองฮีมาเห็นเข้าพอดีครูประจำชั้นมักดูถูกดูแคลนเธอตลอดส่วนซองฮีก็แกล้งเธอสารพัดมันเลยเป็นจังหวะดีที่จะได้กำจัดทั้งคู่อ๋อเหรอกันนะแม่นี่เป็นเบอร์ศูนย์ที่รับปรึกษาเรื่องรักแท้แม่ลองเอาไปปรึกษาดูแล้วกันในนรกก็น่าจะมีมั้งเพราะหนูไม่คิดจะกลับมาที่นี่อีกหนูไม่คิดจะใช้ชีวิตแบบแม่และจะไม่ตายแบบแม่ด้วยคอยดูหนูจากจุดที่แม่อยู่แล้วกันว่าหนูจะไปได้สูงแค่ไหน มิถุนายนปี 2007 แม่พาอาจินมาร้านโชห่วยร้านหนึ่งแล้วก็สั่งให้อาจินเข้าไปขโมยเหล้าออกมาให้แม่อาจินทำตามที่แม่สั่งแต่สุดท้ายก็ถูกจับได้แล้วพอแม่เห็นอาจินถูกจับได้ก็รีบวิ่งหนีไปอาจินมองตามแม่ที่วิ่งหนีไปโดยที่ไม่ได้พูดอะไรแล้วคืนนั้นก็เป็นคืนสุดท้ายของแม่เจ้าหน้าที่มาเก็บร่างของแม่ตอนรุ่งเช้าแล้วอีกไม่กี่วันต่อมาครอบครัวครอบครัวหนึ่งก็สูญเสียผู้นำเพียงแต่ว่าภรรยาของผู้เสียชีวิตกลับมองมาหาพ่อของอาจินที่อยู่แถวๆนั้นราวกับว่าทั้งคู่ส่งซิกให้กันไม่นานหลังจากนั้นพ่อก็พาอาจินไปที่บ้านหลังหนึ่งแล้วก็บอกว่าที่นี่คือบ้านใหม่ของอาจินให้อาจินทำตัวให้ดีไม่งั้นพ่อจะส่งอาจินไปอยู่ที่ศูนย์รับเลี้ยงเด็กกำพร้าแล้วที่นั่นเองก็เป็นที่ที่แพ็กอาจินได้เจอกับยุนยุนซอเป็นครั้งแรกและในค่ำคืนเดียวกันอาจินก็ได้รู้ว่าการตายของคู่สามีภรรยาของแต่ละฝ่ายมันคือการจัดฉากให้ทั้งคู่ได้อยู่ด้วยกันและเป้าหมายของทั้งคู่ตอนนี้ก็คือสมบัติของปู่จุนซอเพียงแต่ว่าตอนนี้ปู่ของจุนซอยังไม่ได้ยกพินัยกรรมให้กับจุนซอแผนฆาตกรรมชิงสมบัติก็เลยต้องหยุดลงก่อนเพียงแต่ว่าเงินที่อยากได้ก็ต้องหาพ่อของอาจินเลยคิดจะเอาอาจินไปขาย เสียงที่ได้ยินที่ลอดผ่านประตูออกมามันทำให้น้ำตาของอาจินไหลไม่หยุดไหลไม่หยุดพร้อมมือที่กำชายกระโปรงเอาไว้ ขึ้นชื่อตอนที่2วินาทีที่มนุษย์กลายเป็นปีศาจ ซองฮีโทรให้แม่รีบมาทำเรื่องลาออกให้กับเธอเพียงแต่ว่าก่อนที่เธอจะเดินเลยประตูโรงเรียนไปเธอก็ได้ยินคนคนหนึ่งพูดชื่อใครบางคนออกมากับคนที่อยู่ในโทรศัพท์พอเป็นแบบนั้นซองฮีเลยไปถามคนคนนี้ว่าเขาเป็นใครก็ไม่รู้เหมือนกันว่าสมุดที่ซองฮีใช้จดประจำใช่สมบัติของเธอหรือเปล่าแต่ในนั้นซองฮีเขียนชื่อเพื่อนทุกคนแล้วก็แบ่งแยกชนชั้นไว้อย่างชัดเจนแจงโฮถามว่าทำไมอาจินถึงอยากได้หนังสือเล่มนี้อาจินยังไม่ทันตอบก็มีโทรศัพท์จากเพื่อนคนหนึ่งโทรเข้ามาพอรับแล้วรู้เรื่องราวทั้งหมดก็รีบวิ่งออกไปปรากฏว่าเป็นพ่อของอาจินเนี่ยมาอาละวาดที่โรงเรียนพอเห็นสถานการณ์วุ่นวายแบบนั้นนี่ก็ยิ้มใหญ่เลยนะสิซองเฮียส่วนอาจินที่เห็นพ่ออยู่ไม่ไกลก็ไม่อยากเข้าไปหาก็เป็นจุนซอนี่แหละที่เข้าไปพูดแล้วก็เคลียร์ให้แล้วก็พาพ่อของอาจินออกจากโรงเรียนไปตอนแรกอาจินไม่อยากจะยุ่งวุ่นวายกับซองฮีอีกแล้วแต่พอซองฮียังไม่เลิกก็ปิดบัญชีเลยแล้วกัน เงินถูกกดออกมาพ่อของอาจินนั่งอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลส่วนอาจินก็ยืนดูอยู่ไม่ไกลเช่นกันเพียงแต่ว่าอีกฟากฝั่งถนนก็มีใครบางคนยืนจ้องอาจินอยู่ไม่ละสายตา เงินถูกส่งให้ในคาเฟ่แห่งหนึ่งแถวๆนั้นส่งให้พร้อมๆคำขอที่อย่ามายุ่งกับอาจินอีกและถ้ามีปัญหาเรื่องเงินจุนซอจัดการให้พ่ออาจินรับปากตามนั้นจากนั้นก็เดินมาลูบหัวลูกสาวที่อยู่ไม่ไกลพร้อมกับพูดว่าอย่าพยายามจะทำอะไรกับฉันอีกฉันเป็นพ่อของแกแกคือของฉันพูดจบพ่อก็เดินจากไปคนที่มองอาจินที่ถนนฝั่งตรงข้ามมองตามพ่อของอาจินมองตามก่อนที่จะเดินเข้ามาคุยกับอาจินซอมีลี CEO ลองสตาร์เอนเตอร์เทนเมนต์เธอมาเสนอให้อาจินเข้ามาเป็นนักแสดงในสังกัดของเธอเพียงแต่ว่าอาจินไม่สนใจแล้วก็ขอตัวจากไป เวลาเดียวกันใจโฮได้รับโทรศัพท์สายหนึ่งพอรับเสร็จก็รีบวิ่งวิ่งกลับมาที่บ้านพ่อที่คลั่งศาสนาเมาเหล้าคิดว่าลูกตัวเองเป็นปีศาจส่วนตัวเองนั้นคืออัครทูตของพระเจ้าเลยหมายจะกำจัดปีศาจที่อยู่ตรงหน้าทิ้งเพียงแต่ว่าคมมีดนั้นก็ถูกหยุดเอาไว้ได้ทันแล้วการต่อสู้ชุลมุนก็เริ่มขึ้นและจบลงภายในไม่กี่วินาทีจบลงด้วยการที่แจโฮเผลอพลั้งมือฆ่าพ่อของตัวเอง ผ่านเวลามาถึงช่วงค่ำจุนซอมาส่งอาจินที่บ้านและถามว่าอาจินเป็นอะไรหรือเปล่าอาจินบอกว่าไม่เป็นไรสิ่งที่จุนซอทำไปน่าจะช่วยให้พ่อของเธอห่างกับเธอได้สักพักจุนซอก็บอกว่าเรื่องของพ่ออาจินอาจินไม่ต้องเป็นห่วงโดยหลังจากนี้เขาจะจัดการให้เองแล้วเรื่องของซองฮีเขาก็จะจัดการให้ด้วยเหมือนกันอาจินบอกไม่ต้องเธอจัดการซองฮีไปแล้วแล้วนั้นก็เป็นเวลาเดียวกันทางฝั่งซองฮีเพื่อนที่ไม่ชอบใจในสิ่งที่เธอเขียนมาดักรอเธอไม่ต้องบอกก็พอจะเดาได้ว่าคนพวกนี้จะทำอะไรกับเธอบ้างเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นป้าถามแจโฮว่าทำไมถึงส่งน้องมาเวลานี้หนำซ้ำยังให้เงินทองของมีค่าน้องติดตัวมาอีกแจโฮไม่ได้เล่าอะไรให้ป้าฟังเขาพูดเพียงฝากป้าดูแลน้องของเขาด้วยช่วยพาน้องไปหาหมอเพราะน้องถูกซ้อมจนน่วมไปหมดแล้วแล้วก็ไม่ต้องยกโทษให้เขาพอวางสายจากป้าแจโฮก็เดินออกมาจากบ้านเดินออกมาโทรหาอาจินแล้วก็เล่าเรื่องราวทุกอย่างที่เกิดขึ้นให้กับอาจินฟังเดิมทีอาจินเองอยากเป็นนักกฎหมายเธอพอรู้ว่าถ้าทำแบบไหนแจโฮถึงจะได้รับโทษน้อยที่สุดแต่ทุกวิธีที่อาจินเสนอไปแจโฮก็พูดออกมาเพียงแค่ว่าช่างมันเถอะขอบคุณนะที่ไม่เห็นฉันเป็นคนไร้ค่าเหมือนคนอื่นดูแลตัวเองให้ดีด้วยล่ะแพ็กอาจินขอให้เธอได้เป็นนักกฎหมายนะเสียงโทรศัพท์ถูกตัดไปพร้อมๆน้ำตาของอาจินที่ไหลออกมา ชิมซองฮีทำทุกอย่างที่ทำได้เพื่อลากอาจินให้ตกต่ำเธอย้ายโรงเรียนอย่างรีบร้อนราวกับจะหนีเมื่อไม่มีใครทำให้อาจินรำคาญใจได้อีกพวกเราจึงได้ใช้ชีวิตธรรมดาแบบวัยรุ่นทั่วไปเราอยู่กันอย่างสงบสุขราวกับพระเจ้าทรงยิ้มให้เราและเวลาก็ผ่านไปอีก 2-3 ฤดูอาจินสอบติดคณะนิติศาสตร์มหาลัยฮันกุกส่วนผมเลือกเรียนวรรณกรรมที่อีกมหาลัยหนึ่งคดีปิดุฆาตแขวงโนจองที่ทุกคนพูดถึงก็ถูกลืมไปในไม่ช้าโดยศาลได้ตัดสินให้คิมแจโอจำคุกเป็นเวลา 3-5 ปี ทุกครั้งที่มีอะไรร่วงลงมาจากฟากฟ้ามันมักมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นเสมอก่อนที่พายุลูกใหญ่จะซัดสาดเข้ามาเงินของพ่ออาจินก็หมดจากการเล่นพนันแล้วพอพ่อมาหาลูกสาวที่โรงเรียนก็ได้รู้ว่าลูกสาวสอบติดมหาลัยพอรู้แบบนั้นพ่อเลยเก็บรอยยิ้มเอาไว้ไม่อยู่เพียงแต่ว่ารอยยิ้มนั้นไม่ได้ออกมาเพราะดีใจกับลูกสาวแต่ออกมาเพราะรู้ว่าถ้าจะเรียนมหาลัยต้องใช้เงินเยอะแน่พอเป็นแบบนั้นพ่อของอาจินก็เลยไปหาแม่ของจุนซอไปเพื่อถามว่าจุนซอเนี่ยอยู่ที่ไหนหรือว่าชอบไปที่ไหนเป็นประจำเพราะสถานที่พวกนั้นก็คือที่ที่ลูกสาวของเขาอยู่แน่นอน เวลาเดียวกันทางฝั่งจุนซอเนี่ยมาขอยืมเงินปู่แต่ก็ไม่ได้ยืมเพื่อเอาไปใช้เองอะไรหรอกยืมเพื่อเอามาให้อาจินไว้จ่ายค่าเทอมไปเรียนมหาลัย เฮ้ยก็นะเอาจริงก็ไม่ได้อยากให้ทำให้อะไรถึงขนาดนั้นซะหน่อยไว้เรียนจบเราจะใช้คืนให้นะเพียงแต่ว่าวังวนแห่งความทุกข์มันก็หมุนกลับมาอีกรอบมาพร้อมๆกับคนที่รออยู่ที่บ้านของอาจินแล้วพออาจินบอกว่าครั้งนี้เธอไม่มีเงินให้คนเป็นพ่อก็เลยเอ็นดูลูกด้วยการซ้อมไปหลายทีก่อนที่จะค้นของในกระเป๋าแล้วเจอเงินฟ่อนใหญ่ที่จุนซอให้มาอาจินพยายามจะแย่งเพื่อเอาเงินคืนแต่สุดท้ายก็ถูกพ่อกระทืบจนสลบไปพร้อมกับน้ำตาที่ไหลออกมา ค่ำคืนหนึ่งในปี 2007 จุนซอเคาะประตูและเปิดประตูเข้ามาในห้องของอาจินเขาบอกว่าเขารู้สึกป่วยแต่พอไปบอกแม่แม่ก็บอกให้ไปนอนซะพอจินได้ยินแบบนั้นเลยให้จุนซอไปนอนที่เตียงก่อนแล้วก็หายากับผ้าชุบน้ำมาเช็ดตัวให้เพียงแต่ว่าพอเช็ดไปเช็ดมาอาจินก็รู้สึกสงสัยขึ้นมาว่าทำไมจุนซอถึงหน้าตาไม่เหมือนแม่พอจุนซอได้ยินแบบนั้นเลยลุกไปหยิบรูปใบหนึ่งมาให้อาจินดูในนั้นมีจุนซอพ่อแม่แล้วก็คุณลุงคนหนึ่งที่เป็นคนขับรถแล้วพอพ่อเสียไปคุณลุงก็ย้ายไปอยู่ที่ต่างประเทศคุณลุงคนขับรถรักเขามากแต่ว่าตอนไปกับไปไม่บอกไม่ลา ผ่านเวลามาอีกวันคุณป้าแม่บ้านจะพาจุนซอไปหาหมอก็เลยฝากอาจินเอาอาหารเช้าไปให้แม่ของจุนซอตอนตื่นให้หน่อยแล้วพอแม่ของจุนซอตื่นอาจินก็ทำตามนั้นแล้วบอกว่าจุนซอกับป้าแม่บ้านไปไหนด้วยพอจุนซอป่วยก็เลยคิดถึงคุณพ่อขึ้นมาแต่ว่าคุณอาคะทำไมพ่อแท้ๆของจุนซอถึงได้ย้ายไปที่ต่างประเทศโดยที่ไม่ได้บอกลาล่ะคะเธอว่าอะไรนะพ่อแท้ๆของจุนซอทำอะไรนะอ๋อหนูแค่ล้อเล่นนะคะพ่อแท้ๆของจุนซอจะย้ายไปต่างประเทศได้ยังไงก็เขาตายแล้วนี่นาคนที่ย้ายไปต่างประเทศก็คือคุณลุงคนขับรถไม่ใช่หรอคุณอารู้ไหมคะว่าหน้าของคุณน้าตอนนี้เหมือนคนที่โดนจับไต่ได้แล้วเลยค่ะแต่ก็ไม่ต้องเป็นห่วงไปหรอกค่ะจุนซอยังไม่รู้แต่ถ้ารู้ขึ้นมาจะเป็นยังไงหรอคะไม่ใช่แค่จุนซอสิคุณปู่จุนซอก็ด้วยเพราะแบบนั้นน้าควรไม่มีความคิดที่จะส่งหนูไปบ้านเด็กกำพร้าแล้วก็ทำดีกับหนูให้มากๆหน่อย ผ่านเวลามาช่วงค่ำก็ได้ชุดใหม่เยอะแยะมากมายเลยอาจินนะส่วนแม่ของจุนซอที่ไม่ได้สนใจลูกตัวเองสนใจแต่เงินตอนนี้ก็เริ่มสนใจเสียงเล็กๆที่ดังออกมาจากในห้องมีอะไรหรือเปล่าชุดของฉันไม่สวยหรอเปล่าฉันแค่อยากออกไปข้างนอกเหมือนกันแม่ไม่ยอมให้ฉันออกไปจากบ้านเลยจุนซอนายคิดว่าแม่นายรักนายหรอเธอไม่ยอมให้นายออกไปข้างนอกไม่ยอมให้นายแม้แต่จะทักทายเพื่อนบ้านด้วยซ้ำคิดว่าเป็นเพราะอะไรล่ะเพราะว่าแม่นายน่ะอายที่มีนายไงเพราะเธอไม่ได้รักนายลูกชายคนเดียวของตัวเองบอกว่าไม่สบายแท้ๆกลับไม่สนใจเลยสักนิดฉันต่างหากที่เป็นคนดูแลนายอาจินแม่ฉันไม่รักฉันงั้นหรอใช่แม่นายไม่ได้รักนายยังโกรธนายด้วยซ้ำที่นายไปกวนเธอตอนนอนแม่ของนายไม่ได้อยู่ข้างนายหรอกฉันว่าเธอกำลังหาวิธีกำจัดเราอยู่แน่ๆพอได้ยินแบบนั้นก็รีบโทรไปหาพ่อของอาจินแล้วก็บอกว่าตอนนี้รับมือไม่ไหวแล้วให้พ่อของอาจินกลับมาเลยรีบพาอาจินไปที่บ้านรับเลี้ยงเด็กกำพร้าซะพ่อของอาจินนี่ก็บอกว่าก็ได้เดี๋ยวเขาจะรีบไปถ้าเขาส่งข้อความไปว่าใกล้ถึงเมื่อไหร่แล้วก็ให้พาอาจินมารอที่หน้าบ้านได้เลยน่าจะใช้เวลาไม่เกินครึ่งชั่วโมงพอวางสายเสร็จแม่ของจุนซอก็ออกมารอที่ด้านนอกแล้วก็เป็นเวลาเดียวกันกับที่อาจินไปส่งจุนซอที่ห้องนอนเสร็จและกำลังเดินกลับมา มองหนูแปลกๆอีกแล้วนะคะมาสอดแนมหนูหรอจะพูดอะไรก็พูดไปเถอะนี่จะเป็นวันสุดท้ายที่ฉันจะยอมให้แกขู่นั่นสินะเขาไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรเพราะนายให้เขาอยู่แต่ในบ้านแต่หนูว่าเขาต้องรู้สึกได้แน่ว่าแม่ของเขาเป็นแค่เศษสวะพอจินพูดจบความอดทนของแม่จุนซอก็หมดลงไปด้วยแม่ของจุนซอพุ่งตรงไปที่อาจินแล้วก็ลากอาจินลงไปที่ด้านล่างเสียงกรีดร้องของอาจินกับข้าวของที่ร่วงหล่นทำให้จุนซอลุกขึ้นมาจากเตียงจุนซอออกจากห้องและตามเสียงของอาจินไปเรื่อยๆเสียงของอาจินค่อยๆเบาลงเบาลงอยู่ที่หน้าห้องน้ำแล้วภาพที่จุนซอเห็นที่อยู่ที่หน้าห้องน้ำมันก็ทำให้ตัวของเขาหยุดนิ่งไปเพราะนั่นคือภาพที่แม่ของเขากำลังพยายามกดหัวอาจินให้จมน้ำอยู่อาจินเองก็พยายามดิ้นเพื่อผละตัวออกมาและสิ่งที่ทำให้แม่ของจุนซอหยุดก็คือสิ่งที่แม่ของจุนซอเห็นอยู่เบื้องหน้าอาจินรีบใช้จังหวะนั้นวิ่งออกมาแล้วให้จุนซอโทรหาเจ้าหน้าที่บอกว่ามีเด็กตกจากชั้น2แม่ของจุนซอรีบวิ่งตามอาจินขึ้นไปหูโทรศัพท์ของจุนซอถูกยกขึ้นแม่ของจุนซอบอกให้อาจินรีบลงมาเดี๋ยวนี้เพียงแต่ว่าอาจินก็หลับตาแล้วก็ปล่อยร่างของตัวเองให้ร่วงลงไป ผ่านเวลามาเสียงทะเลาะกันที่ด้านนอกทำให้อาจินตื่นขึ้นมาจุนซอปิดหัวอาจินเอาไว้เพราะไม่อยากให้เธอได้ยินเรื่องราวอะไรเลวร้ายไปมากกว่านี้เรื่องนั้นก็เข้าใจได้อยู่หรอกแล้วนายร้องไห้ทำไม ฉันอ่านไดอารี่ของเธอแล้วฉันรู้ด้วยว่า X หมายถึงอะไรงั้นนายก็ต้องรู้สิว่า X เป็นผู้ใหญ่ที่ไม่ดีรู้สิขอโทษนะเธอดูแลฉันทั้งคืนแล้วนายยังชอบ X อยู่ไหมไม่เลยไม่ชอบแล้วฉันชอบแค่เธอคนเดียวอาจินที่บ้านเรามีแค่เธอคนเดียวที่เป็นคนดีบ้านหรอฉันอาจจะกลับไปที่นั่นไม่ได้แล้วฉันอาจจะโดนไล่ออกมาก็ได้เธอไม่โดนไล่ออกมาหรอกฉันจะปกป้องเธอเองเขาจะทำร้ายเธอไม่ได้หมายความว่านายจะอยู่ข้างฉันตลอดไปใช่ไหมใช่ฉันจะอยู่ข้างเธอตลอดไปเพราะงั้นนะอาจินอย่าปล่อยมือจากฉันเด็ดขาด มือนั้นของจุนซอยังคงกำมือของอาจินเอาไว้อยู่เหมือนเดิมกุมเอาไว้จนกระทั่งอาจินฟื้นขึ้นมาเพียงแต่ว่า2วันที่อาจินสลบไปมันก็ทำให้อาจินลงทะเบียนนักศึกษาใหม่ที่มหาลัยไม่ทัน วันจบการศึกษาสำหรับอาจินก็เป็นอีกวันอีกวันที่น้ำตาไหลออกมาแทนรอยยิ้มพอเท้าของอาจินก้าวผ่านพ้นประตูโรงเรียนอะไรบางอย่างบนฟ้าก็ร่วงโรยลงมาร่วงโรยลงมาพร้อมกับความเศร้าของอาจินเพียงแต่ว่าเมื่อประตูบานหนึ่งปิดลงประตูบานใหม่มักเปิดขึ้นเสมอเปิดขึ้นพร้อมๆกับชายคนหนึ่งที่วิ่งไล่จับโจรขโมยกระเป๋า และภาพที่เห็นอยู่ต่อหน้ามันก็ทำให้อาจินยิ้มออกมาได้แล้วถ้าอาจินไม่บังเอิญเจอผู้ชายคนนั้นบางทีชีวิตของชายคนนั้นก็อาจต่างจากนี้ไปโดยสิ้นเชิง แน่แหละว่าก็ยังมีอีกหลายคนที่ยังทำอะไรซ้ำๆเดิมๆยังไม่เปลี่ยนรวมไปถึงคนที่คิดถึงใครบางคนที่ไม่สามารถเจอหน้าได้จำได้แค่นั่งวาดรูปของเธอเท่านั้น เอาละฮะหนังจะสนุกต้องดูเองนะฮะแต่ถ้าอยากฟัง spoil ทางตลาดนัดหนังก็ให้จัดให้ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์แต่ถ้าแค่กันอย่าลืมกด Subscribe กับตลาดนัดหนังด้วยนะฮะคิดเห็นยังไงคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะฮะสำหรับวันนี้ขอขอบคุณขอบใจขอบใจ thank you ผู้ชมผู้ฟังทุกท่านมากๆเลยนะฮะแล้วกลับมาพบกันใหม่กับตลาดนัดหนังสำหรับวันนี้ตลาดนัดหนังสวัสดีครับ